แม้กระทั่งข่าวไม่กี่วันมาเนี้ย
ค่ะ
นะครับในการที่ส่งทองคำออก
อ่าใช่
นะครับมูลค่ามโหฬาร
อืม
นะครับนับแสนล้านเนี่ย
อืม
ปัญหาว่าก็เขามีเงินขนาดนั้น
อืม
นะครับเขาเงินมาทองไปนะ
เออเงินมาท้องไป
เงินมาทองไป
แล้ว
แล้วไม่คิดว่าต่อไปเนี่ยนะครับว่าเงินของเขาเนี่ยมันจะเป็นสร้างกองทัพอากาศที่มันเป็นช่องว่างของเขาทำไมเขาจะทำไม่ได้บางคนมาคำนวณว่ารายได้จากคาสิโน รายได้จากสแกมเมอร์ธุรกิจสีเทาทั้งหลายในใช้เวลาไม่กี่ปีก็จะสร้างกองทัพซื้อกริปเพนได้เป็นร้อยลำความเป็นจริงนั้นต้องไม่ลืมว่าเขาก็มีปัญญาเหมือนกันเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เตรียมสถานการณ์เหล่านี้
อืม อืม
นะครับที่ผมบอกว่าไอ้เวลาที่เฉพาะหน้านี่คือกองทัพอากาศมันต้องฝึกมันต้องใช้เวลา แต่ไอ้เฉพาะหน้าเนี่ยนะครับเรื่องการใช้ปืนอาวุธสู้อากาศยาน
ค่ะ
ที่มีศักยภาพสูงเนี่ยไอ้นี่นะครับผมว่าฝ่ายความมั่นคงไทยต้องคิดอ่านในเรื่องนี้และผมเชื่อว่าเขาก็คิดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าอาวุธครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับที่ยิงระยะไกลบางอาวุธยังไม่ได้ใช้งาน
อืม
นะครับพอใช้งานจริงๆเนี่ย นะครับก็ถึงกรุงเทพเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพียงแต่เขาก็รู้ว่าผลลัพธ์เขาก็ต้องย่อยยับเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ระยะไกลบางอาวุธไม่ใช่ว่าไม่มี
อืม
แต่ว่าใช้เขาก็ต้องรู้ผลลัพธ์